สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากเพื่อนๆ ลูกหลานทุกๆท่านนะคะ เราเริ่มด้วยจากเสียงจักจั่นร้อง ทั่วทุ่งนา แสงพระอาทิตย์กำลังจะส่องสว่างมาแล้ว วันนี้เรามีดอกกุหลาบ มีสีมีดอก สีเหลืองๆนี่ดอก บุตร อะไรสักอย่างนี่เนาะ เรามีเสียง จักจั่นเป็นพื้น เป็นซาวธรรมชาติ วันนี้เราก็ฝึกหัดในการถ่ายคลิปเป็นครั้งที่3ค่ะ อันนี้ก็คือดอกสะเลเต ดอกสะเลเตนี้ก็จะบานแล้วก็หอมโดยธรรมชาตินะคะ ดอกสะเลเต ดอกกุหลาบ แสงพระอาทิตย์ ถ้าสังเกตดูจะมีดาวประจำเมืองยังอยู่นะคะ ตอนนี้ ในห้องนี้ก็จะมี คุณลุง คุณสามีนั่งอยู่ที่ห้องพระนะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเหตุการณ์ว่านั่งทำอะไรอยู่ ส่งไลน์ถึงใคร ส่งถึงสาวๆหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่หรอก ส่งไปหาปู่วิริยังค่ะ เนี่ยบรรยากาศเช้าๆที่จะนำความสดชื่น วันนี้มีหมอกบางๆนะคะ นำความสดชื่นมาฝาก เดี๋ยวเข้าไปข้างในห้องกันนะ ดูบรรยากาศภายนอกเสร็จแล้ว ดอกไม้ กำลังบานนี้ก็คือดอกอะไรนะ ใครๆรู้ก็ท่าน FC รู้ก็ต้องตอบมาด้วยนะคะ นี่หอม นอกจากนั้นเราก็จะมีดอกพุธ ดอกพุธ ดอกพุธพวงนี้เป็นดอกตั้งแต่ดอกไม้โบราณเหมือนกันค่ะ รอบๆบ้านของเรา นี่คนแก่ เดี๋ยวเราจะเข้ามาห้องนี้แล้ว ยามเช้าออกมาถ่าย ขณะที่ถ่ายนี้นะคะ ได้ ทำการนึ่งข้าวไว้แล้ว เตรียมที่จะไปใส่บาตรเช้า
จริงแต่มันก็เป็นแค่
อันนี้ลูกชายคนเล็กเขาก็จะแสมแพมทุกเช้าพ่อแม่ฟัง
ยายสามารถย้อนอดีตไปได้ไหมล่ะยาย
นี่คือลูกชายคนเล็ก
ยายวันที่10ผมไปนะยาย ยายข้องใจป่ะยายติดใจป่ะเจอกันนะ
นั่ นวันนี้เล่นยายวันนี้เล่นยาย
คุยกับผมได้นะ ตั้งโต๊ะคุยเลย
ปู่มุนีลูกชายคนเล็กนะคะวันนี้
นะครับผมก็จะถามว่า ยายอายุเท่าไหร่
จัดยาย
นะครับมีลูกกี่คน นะครับ
เข้ามาห้องนี้นะคะจะเห็นคุณพ่อนั่งอยู่
ยายดูแลลูกทุกคนได้นะครับ
สงสัยจะส่งไลน์ไปให้ดูไลน์
ยายสอง
หลังจากที่สวดมนต์เสร็จแล้วก็ ส่งเข้าไปรวบรวมในแผนงานของหลวงปู่วิริยังนะคะในการสะสมพลังจิต
นี้เขาหาสุตีนเข้าครอบครัว
เช้านี้อยากจะบอกว่า
โอ้ยเก่ง
ก็รับประทานกาแฟเรียบร้อยแล้ว เป็นกาแฟลีอาของปู่มุนี นะคะ แล้วก็โกโก้ ของปู่มุนี นอกจากนั้นทีพีสกินก็วันนี้พ่อไม่ได้จัด <laughs> พ่อไม่ได้จัดฉาก แต่น้ำชาของมาดี้พีชเนี่ยคือกินประจำนะคะน้ำชามาดี้พีชนี่กินประจำ ชงผสม ชีวิตของ ผู้สูงอายุเราก็จะกินน้ำชามาดี้พีชแล้วก็ผสมหยดน้ำหมักปลาเชง แล้วก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตอนนี้อายุก็ 75 72 กันแล้ว2 เท่า
เนี่ยมึงทำถูก
ก็ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะที่มองเห็นข้างในก็คือห้องนอน2 เท่านะคะ อันนี้ทำไมถึงต้องบอกว่า แม่กระต้อยขายชีวิตจริงเพราะเรา
แต่สภาพมึงควรตายอยู่แล้วล่ะ
ก็จะพูดถึงว่าคนอายุเยอะอย่างเราเนี่ยจะอยู่กันยังไง
นะครับกูบอกให้เลย นะ จริงๆถ้าทำตัวอย่างเงี้ยกูบอกให้เลย
ที่จะให้ชีวิต เป็นสิ่งที่
ไม่มีใครมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
คุ้มค่านะคะ ห้องนี้เราก็จะมีการ สวดมนต์ตามสไตล์ของคุณปู่หลวงปู่วิริยังนะคะของวัดอันนี้วัดเจติวัดเจติท่านถ่ายทอดสดนะคะ อันนี้เราก็จะอยู่ใน จุดของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดเวลานะคะ นี่คือห้องครัวด้วย มีบูชาพระพุทธเมตตา แล้วก็มีตรงห้องครัวก็มีกำลังนึ่งข้าวค่ะนี่ชีวิตของผู้สูงอายุอย่างเราเรานะคะ นึ่งข้าวในหวดแล้วก็เตรียมใส่บาตรหุงข้าว แล้วก็กล้วยลูกใหญ่ๆกล้วยลูกใหญ่ๆนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ2 หวี 70แล้ว ข้างนอกด้านนี้ก็จะมีคุณงัว คุณงัวนอนฟังเทศนะคะ คุณงัวไม่ธรรมดานะคะที่นี่ คุณงัวที่นี่เราจะให้ฟังสวดมนต์ เพราะว่าเรารู้ว่า อะไรก็ตาม แม้แต่สิงสาราสัตว์เขาก็จะ ได้รับสวดได้ฟังสวดมนต์ฟังอะไรเนี่ย เขาก็จะ เกิดเป็นเทวดาได้นะคะ ตามที่พระพุทธองค์เคยสอน เคยคุยให้ฟังนะคะ วันนี้ขอจบลงตรงที่คอกวัวนะคะ สวัสดียามเช้าทุกท่าน ขอให้ท่านมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านนะคะ บุญกุศลที่ได้ทำแล้วก็ให้ได้รับทุกคน วันหลังจะมาเพิ่มเติมให้อีกความสุขนะคะ ความสุขขายความจริงค่ะ